คอคนคอระฆังงองูจอจานชอช้าง
ชอชิง
ชอชิงเอาใหม่
ชอชิงไม่ต้องเอาใหม่ชอชิง
ชอชิงชอช้างซอโซ่ บอ
ชอกระเชือ
ชอกระชา
ยอ
ยอหญิง
ดอชัด
ดอชดา
ตอปะ
ตอปะตา
ทอสัน
ทอสันฐาน
ทอนะ
ทอน้ำมันโท
ทอพุทธ
ทอพุทเท่า
นอ
นอเนน
ดอ
ดอเด็ก
อ่า ตอ
ตอเต่าทอถุงทอทหารทอทง นอหนูบอใบไม้
ปอ
ปอปลา
ผอ
พอพึ่ง
ฝอ
ฟอฝา
พอ
พอพาน
ฟอ
ฟอฟัน
พอ พอสำมอ
พอสำเภา มอม้า
ยอ
ยอยักษ์
รอ
รอเรือ
ลอ
ลอลิง
อืมเก่งจังเลย
น้ำมันไหล
วอ
เซนวอแหวน
สอสา
แม่ไม่ต้องบอกเลยได้ไหม
อ่ะ
เอาใหม่
วอืม
วอแหวนสอสารา
สอบอ
สอบอฤาษี สอเสือ หอหีบ
ลอจุ
รอจุฬา ออ่างฮอนกฮูก
ตาโต <laughs> เก่งมาก
ได้ได้พักกันดิ
เออตา
ออาตา
ตาอยู่ไหนเออตา ตาตา มออามา
มออามา
อ่ะเก่งมากซอเอเซ
ซอเอเซ
ทอเอเท
ทอเอเท
ไอเททำยังไงเทเท อย่างนี้
เท
โอเคเก่งมากเก่งมากโอ้ยบุ้งที่มันเจ็บอ่ะต่อไป
เท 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 เด
ตงบุ๊ง
โอ
อ๋ออัดคลิปอยู่อ่ะ ชออะชะ
ทออาฮะ
นออีนี
นออีนี
ชะนี
ชะนี
พออา
พออาพา
ยออุ
ยออูยู
พา
พายุ
ยออุยุ พายุอ่ะกออา กออา
กออากา
ฟอแอ
ฟอเอเฟ
กา
กาแฟ
เออ ทออา
พออาแพ
ทออา
พออา
ทอทหารสระอา
ทอทหารสระอา
ทออา
ทออาทา
ขออา
ขออาขา
ทา
ทาขา
เออทออีที
ทออีที
วออี
วออีวีทีวี
เออทออัม
ทอมอามทำ
นออา
นออานา
ทำ
ทำนา
เออกออีกี
กออีคี
ลออาลา
ออาลา
กี
คีลา
เออชออู
ชออูชู
มอเออ
มอเออมา
ชู
ชูมือ
เออเก่งกออะกะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำเล
ก็อากะ
ทออี
ทออีที
ทำถูกหรือผิด
ทิ
ผิด
ทินี
กะ
อืม
ถูก
กะ
กะทิ
กะทิอ่าตออัม
ตออัมตำ
รออา
ตออาลา
ตำ
ตำลา
เออรอเออ
รอเออ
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 เลอะ
เล
เลอะ
เล
ทอเออ
รอเออทอเออเถอะ
เทอะ เทอะ
เลอะเทอะ
ตะเทอะเออบออีบิ
บออีบิ
ดออา
ดออาดา
บิ
บิดา
อา เก่ง
บิดาก็เป็น
แปลว่า
ครู
คือใคร
บิดาก็แปลว่าครู
ฮะ
บิดาแปลว่าครู
คุณพ่อ
บิดาแปลว่า
อ่ะมานี่ก่อนหายไปไหนแล้ว
หาย
พี่เทียนได้กี่ข้อแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวมา
กำลังสนุกเลย
เป็นที่สำหรับเก็บหนังสือกับข้าวเที่ยง แล้วนี่คือกัปตันแมน เขาเคยมางานวันเกิดฉันด้วย โอ้ฉันดูรถของกัปตันแมนดีเลยแหละ
มุ้งมิง
หวังไว้ว่า พ่อฉันจะได้มีโอกาสดูแลเขานะ
เรือ
รอเรือ
เรือ
เรือ
บอไอ
บอไอ
ใบ
ใบเรือใบ
เออหออัว
หออัว
หออัวหัว
หออัวหัว
กอไอ
จอไอ
ใจ
ใจ
หัว
หัวใจ
เออสอเอา
สออัม
สอเอา
สอเอา
เสา
เสา
ฟอไอ
ฟอไอ
ไฟ
เสาไฟ
เสาไฟเออ สออำ
สออัม
สำ
สำ
รออี
รออี
ลี
อี
สำ
สำลี
เออทออะ
ทอ
ทะ
ทะ
รอเอ
รอเอ
เล
เร
ทะ
ทะเล
เออออา
อ
ออา
ออา
อา
อา
ยออุ
ยออุ
ยุ
ยุ
อา
พายุ
อา
อายุ
อายุเออทออิทิ
พออิทิ
ดออา
ดออาดา
ทิ
ธิดา
ธิดาแปลว่าอะไร
นางฟ้า
ลูกสาว
ลูกสาว
อ๋อ
เออดออา
ดออา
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 ดา
ดา
รออา
รออา
รา
ดา
ดารา
ดา
ดาราคือใคร
ดาราคือนางแบบ
เออนางแบบนักแสดง
สปอนเซอร์ครับทุกคน
อ่ะพออู
พออู
ภู
ฮู
ขอเอา
พอเอาแกะให้หน่อย
ขอเอาอะไรเขา
เขา
ภูเขา เดี๋ยวอ่านให้จบหน้านี้ก่อน
คู ไม่ได้
เนาะ อีกสามคำสามคำนออา
นออา
นา
นา
ทออี
ทออี
ที
ที
นา
นา ที
นาทีอ่า กี่นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงตงบง
สปอนเซอร์ไม่อยากโม้ครับทุกคน
กี่นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง กี่นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
หกสิบนาทีหกสิบพูดหกสิบนาท
หกสิบนาทีี
เท่ากับหนึ่งชั่วโมง
เท่ากับหนึ่งชั่วโมง
รออี
รออีก
ลิ
ลิ
กอเอ
กอเอเก
เก ลิเกอะไรทำลิเกให้ดูที่ทำยังไงเตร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 งตะละเลงเตรงเตรงเออ
ลิเก
อืม
สออุ
เขาเป็นเด็กผู้ชายนี่นะ
สออุ
สุ
สุ
รออา
รออา
รา
โอ้
รา
สุรากินแล้วเป็นยังไงไหนทำท่าให้ดูสิ
เด็กนั่นเพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่เขาอาจจะอึดอัดนิดหน่อยเกี่ยวกับเพราะว่ามัชเมลโล่
เป็นไงเมาเมาเพี้ยนด้วยเพี้ยนเพี้ยน อ้วกด้วยอ้วก
ฉันเหรอเด็กครั้งหน้า
เอะ
วัว
ที่ระวัง
เอออ่ะกินอ่ะให้พักกินขนมก่อน
ทีนี้ก็ถ่ายคลิปต่อไป
เนี้ยแม่แม่งงอะไร
สปอนเซอร์นะครับทุกคน
ถึงข้อไหน
หน้าสองแล้ว
เออหน้าสองนั่นแหละยังไม่ไปไหนเลยข้อสองทำยัง เออ ทำข้อสอง
ฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วเด็กคนนั้นเป็นปีศาจฉันว่าแล้ว ใช่เธอรู้แล้วเหรอ
อืม อืม
ว่าแต่พวกเขาจะทำอะไร
อืมอืม
เร็ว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 เลยเมื่อไหร่จะ
อืมอืม
แค่ใส่เสื้อสีสันบาดตากับ
เสร็จล่ะ
อืม
เดินลูบทางไปไปมาๆก็คิดอะไรไม่ออกหรอก
อืมอืมอืม อืม
ทำยังไงดี
ฉันต้องลงไปสอนเอาทัวร์เพื่อนคนใหม่ของพวกเธอสักหน่อย ต้องหาวิธีเล็ดลอดเข้าไปในโรงเรียนหรือเข้าไปเป็นครูชั่วคราว
คือคุณจะมัวรอให้ครูสักคนป่วยไม่ได้หรอ
ก็จริงอะนะ ฉันต้องคิดแผนการสักหน่อยแล้ว
ลองลูกกลางดูสิ
อืม อ๋อ นั่นไงผู้หญิงคนนั้นเป็นครูของเฮนรี่คุณเชปิน
ลงมือกันเถอะ
ของพันถูกอีสุกอีใสจังเลย
เบนจี้จำเอาไว้นะเรื่องนี้ห้ามบอกใครเด็ดขาด
ได้แล้วครับลุงกุช
ลงมือ
ลุยเลย
อ๋อ เดี๋ยว
กิ่วๆเลยเอาเอาสวัสดีทุกคนบ๊ายบายจบคลิป